เนี่ยครับอันนี้เรากำลังจะไปที่ อโศกนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปโดยรถไฟฟ้านะครับ BTS นะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน D Forest Diamond นะครับคือเขาจะขายพวกเพชรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้าของผมในการ ซื้อผลิตภัณฑ์กาแฟนะครับ คือเป็นกลุ่มในเครือ SME เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายธุรกิจอย่างเงี้ยครับเช่นขายเพชรขายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะบางคนอาจจะทำบ้านอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยคือกาแฟผมเนี่ยจะไปผูกอะไรกับ คนข้างหลังได้อีกเยอะเลยครับเช่นบางคนเขาเป็นลูกค้าจากการซื้อเพชรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็จะสามารถ แนะนำสินค้าของผมต่อไปให้กลุ่มลูกค้าเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราไปด้วยกันได้ ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดู
ก็เราจะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือเจ้าของร้านครับ
ครับ ก็ร้านเราทำ ปกติเราจะทำส่งออกนอก
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็
อืม
คือพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น extra ที่เราทำแล้วเราเหลือจากการที่เราส่งเมืองนอกแล้ว
อืม
แล้วเราก็จะเอามาระบายให้แก่ลูกค้าทุกคนใน
อืม
ที่นี่นะครับ
คือเหมือนกับว่าตลาดส่วนใหญ่จริงๆแล้วเป็นตลาดต่างประเทศซะมากกว่าคือบางทีเขาตลาดที่ผมอยู่กับเขาอย่างเงี้ยครับบางทีผมกำลังปีนี้วางแผนว่าจะไปตลาดต่างประเทศอย่างเงี้ยอาจจะผ่านเครือข่ายเขาในการเดินผ่านช่องทางคนรู้จักของเขาไป
เป็นตลาด
ได้ในการทำตลาดต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจร่วมกันนะครับก็อย่างน้อยๆก็เป็นคำแนะนำ พวก เพื่อนๆของเขาอีกทีหนึ่งครับในการนำเสนอสินค้ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันเป็นเรื่องคนใกล้ตัวถ้าเริ่มจากคนใกล้ตัวแล้วเขาได้ทดลองเขาก็จะไปพูดปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบางทีมันเป็นการลงทุนจากความไว้ใจแล้วก็สินค้าที่ดีอยู่แล้วมันไม่ต้องลงทุน marketing อะไรได้ ที่สูงมากอะครับมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ถ้าคุณทดลองใช้แล้วเขาก็บอกต่อบอกต่อบอกต่อ ครับ ประสบความสำเร็จหรือยัง ผมว่าระดับหนึ่งครับแต่ผมต้องไปต่ออีกครับคือผมวางแผนว่าปีนี้ต้องมีโอกาสสินค้าผมจะต้องไปสู่ต่างประเทศ ปีหน้าอย่างเงี้ยจะต้องเป็นเรื่องของพลังงาน คือมันเป็นแค่ก้าวเล็กๆก้าวหนึ่งนะครับ ผมถือว่า ความสำเร็จในประเทศตอนนี้เนี่ยมันเป็น ความภูมิใจที่จะผลักดันให้ผมต้องไปต่อก้าวต่อ ในตลาดต่างประเทศ ครับ อันนี้เป็นลูกค้าผมนะครับชื่อคุณก้อยนะครับที่สำคัญคือเขาเข้าใจอุดมการณ์ของการปลูกกาแฟผมเพื่อสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยครับเรายอมรับกับเงื่อนไขตรงนี้ได้ทำให้เขาเป็นเหมือนเราเริ่มต้นไปด้วยกันได้ครับเพราะฉะนั้นร้านนี้ก็เหมือนเป็นร้านตัวอย่างในอนาคตเป็นส่วนหนึ่งในการจัดจำหน่ายสินค้าของผมเหมือนกันนะครับ ก็ร้านนี้เราใช้ชื่อของคุณก้อยเขาเองชื่อ Beauty and the Beast อย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
ครับก็สามารถแวะทานกาแฟได้อะไรเงี้ยแล้วอยู่ใกล้ๆกับตึกแกรมมี่เลยครับใน
ข้างๆตึกแกรมมี่ในปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วหายากนะคะที่จะได้กาแฟแบบนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ ก็เลยสนใจในตรงนี้เลยแบบเข้าไปอ่านพวกเว็บไซต์ของพี่ตาลเขาด้วยประมาณเนี้ยค่ะ จริงๆชอบที่จะแบบว่าเสิร์ฟลูกค้าด้านสุขภาพมากกว่า ประมาณนั้นเลยตั้งชื่อ Beauty ขึ้นมาค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะของผมกาแฟผมก็ปลูกโดยที่ไม่ใช้สารพิษอยู่แล้วเงี้ยครับมันก็ตรงกับคอนเซปต์เขาในหลายๆด้านเนี้ยครับเราก็เลยตอบโจทย์ไปด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเนาะรสชาติดีไม่จำเป็นต้องแบบราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือช่วยโลกอีกด้วยช่วย เกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเครื่องก่อนแล้วกัน
เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ
The first strike of the hammer.
แบรนด์นี้นะครับจริงๆเป็น ชื่อเนี่ยอ่านว่าชี่ไทยคอฟฟี่ชี่เนี่ยมันในภาษา จริงๆเป็นภาษาจีนนะครับซึ่งหมายถึงพลังหยินหยางเนี่ยครับ อันนี้ก็จะพูดถึง background ของบริษัทเรื่องพลังงานเรื่องอะไรอยู่แล้วนะครับ การที่เป็นรูปต้นไม้ก็น่าจะสื่อถึงว่าเราปลูกป่าเราช่วยของสิ่งแวดล้อมนะครับส่วนกรรมวิธีการผลิตต่างๆเนี่ยเราได้คัดสรรผ่าน คนที่มีความรู้ แล้วก็โรงคั่วที่มี ประสิทธิภาพอยู่แล้วคิดว่าเรามั่นใจได้กับผลิตภัณฑ์ตรงนี้ที่ออกมาครับ อย่างดีที่สุดจากผลตอบรับของลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นตอนนี้นะครับ แล้วรวมถึงเราใช้ปุ๋ยชีวภาพในการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเพราะนั้น เมื่อคุณทานเข้าไปเนี่ยมันไม่มีผลเสียต่อร่างกายแน่นอนนะครับ
Staring at the way. They told me I wasn't anything.
ครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการคุยงานแล้วก็ภารกิจวันนี้ในการพูดคุยว่าปัญหาเราจะแก้ปัญหาอะไรยังไงนะครับแล้วก็นี่คือหนึ่งในภารกิจในวันนี้ของผมนะครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือเรื่องราวของผู้ชายที่มีแนวคิดแตกต่าง ที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์แค่เพียงอย่างเดียวในการประกอบธุรกิจ แต่กลับมองเห็นการรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องใกล้ตัวควรรีบปกป้องดูแลอย่างจริงจัง จึงใช้ธุรกิจที่ทำเป็นตัวช่วยโลกอีกทางหนึ่ง และสำหรับตัวเองผลที่ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เขาจึงได้สมาธิจนพบแนวคิดที่ว่าเราควรเคารพตัวเองก่อน จึงจะเกิดความเชื่อมั่น แล้วจะทำทุกอย่างได้ดีจนถึงที่สุดนั่นเอง หวังว่าเส้นทางรักโลกของเขาคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆ อีกหลายคนนะครับ แล้วสัปดาห์หน้า Who I Am คนต่อไปจะเป็นใครนั้น ติดตามได้ทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป ทางช่อง Block A True Vision 26 และ 31
But my love will be safe. We'll all be staring at the way.